หลักของการแปรยติ ห้ามมิให้แปรยติรายจ่ายขึ้นใหม่ หรือเพิ่มเติมรายจ่ายหรือเพิ่มโครงการเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการแปรยติข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ตามหลักของกฎหมายที่กำหนดเอาไว้ก็คือว่าห้ามมิให้มีการแปรยติรายจ่ายขึ้นใหม่ ก็คือการเพิ่มโครงการหรือการเพิ่มเติมรายจ่าย เพิ่มจำนวนเงินนั่นเองนะครับ หรือเปลี่ยนความประสงค์ของจำนวนเงินที่ขออนุมัติจ่าย ก็คือการเปลี่ยนคำชี้แจงงบประมาณนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นนะครับคุณผู้ชม เว้นแต่ว่าจะได้รับคำรับรองจากนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเป็นผู้แปรยติเองตามระเบียบข้อ 60 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักของกฎหมายแล้วเนี่ยห้ามไม่ให้แปรยติรายจ่ายขึ้นใหม่ หรือเพิ่มจำนวนเงิน หรือเปลี่ยนแปลงความประสงค์ของจำนวนเงินนะครับ ยกเว้นมีคำรับรองจากผู้บริหารท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้แปรยติเองนั่นเองนะครับ นี่คือในเรื่องของการแปรยติข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายของท้องถิ่นนะครับสำหรับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสมาชิกสภาจะแปรยติเพื่อเพิ่มรายการ ก็คือการเพิ่มโครงการหรือเพิ่มจำนวนในรายการการเพิ่มเงินที่ขออนุมัติจ่ายเนี่ยไม่ได้ กระทำเฉพาะการแปรยติในทางลดหรือตัดทอนรายการ ตามมาตรา 87 วรรคท้ายแห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบล ก็จะแตกต่างจากในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือในส่วนของเทศบาลนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีข้อห้ามเลยนะครับ ว่าจะแปรยติในเรื่องของการเพิ่มรายการ ก็คือการเพิ่มโครงการหรือเพิ่มจำนวนรายการ เพิ่มเงินที่ขออนุมัติจ่ายเนี่ยไม่ได้นะครับ ห้ามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แปรยติในรายการและจำนวนเงินซึ่งมีข้อผูกพันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แก่เงินประเภทใดนะครับ ก็ได้แก่เงินประเภทดอกเบี้ย เงินส่งใช้ต้นเงินกู้และรายจ่าย ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายตามกฎหมายนั่นเองนะครับส่วนกรณีเงินโบนัสนั้นถือว่าไม่ใช่รายจ่ายตามกฎหมาย สามารถที่จะตัดทิ้งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กรณีที่เป็นเรื่องของดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายการส่งใช้ต้นเงินกู้ กรณีที่ท้องถิ่นได้กู้เงินมานะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายตามกฎหมายเนี่ยตรงนี้ไม่สามารถที่จะแปรญัตติ ในเรื่องนี้ได้นะครับ จะต้องมีการตั้งงบประมาณเอาไว้นะครับ กรณีที่ท้องถิ่นเนี่ยมี ปัญหานะครับมีประเด็นปัญหาว่ารายจ่ายใดมีข้อผูกพัน ที่จะต้องจ่ายหรือไม่เนี่ย ตรงนี้นะครับให้ประธานสภาท้องถิ่นเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาด ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช 2547 ข้อ 61 นะครับ